ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในช่อง BAY PITIPHAT นะครับ ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นการรีวิว รถ Honda ซี บี อาร์ พันร้อย
แบ็คเบิร์ดครับ
Blackbird นะครับ คันนี้ก็มาต่อกันอีกคันหนึ่งนะครับ ของพี่บุ้งเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ คันนี้เป็นรถอะไรรุ่นอะไรครับพี่
ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ครับ ตัว R ครับ ปีสองพันสิบเก้านะครับ
ตัวใหม่เลยนะครับ สองพันสิบเก้านะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันเลยนะครับ ว่าพี่บุ้งพี่บุ้งซื้อมามาตอนไหนครับพี่
ซื้อมาประมาณช่วงเดือนไหนได้ครับ ประมาณต้นต้นปีอ่ะ ต้นต้นปีปีที่แล้วอ่ะ
ต้นปีปีที่แล้วก็ประมาณปีสิบเก้านะครับ
ครับ สิบเก้าครับ ปีสิบเก้าครับ
ใช่เพราะรุ่นนี้ก็เพิ่งออกมาได้ไม่นานเหมือนกัน
ใช่ครับ
พี่บุ้งได้แต่งอะไรไปบ้างหรือยังครับคันนี้
เปลี่ยนท่อครับ เป็นท่อ เปลี่ยนไม่ใช่ยกเส้นนะครับ เปลี่ยน slip-on อย่างเดียวครับ
อืมสลิปออนครับ เป็นท่อกระป๋องนะครับ
ใช่ครับ
ก็
ก๊อปแท้ๆครับ
ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรก็ดูกันเองเลยนะครับ
ซีอาร์ ครับ
<laughs> แล้วมีทำอะไรอีกบ้างครับ
แล้วก็ ท้ายสั้นครับ
สายสั้นนะครับ แบบพับได้
ใช่ครับ
เป็นเป็นแม่เหล็กไหมครับ
แม่เหล็กครับ
อ๋อ
แล้วก็ไฟเลี้ยวเดิมครับ ถอดออกมาแปลงใหม่ครับ
ครับผมนู่นครับอีกคันหนึ่งนะครับ เบอร์ซิสนะครับ แล้วยังมีอะไรอีกหรือเปล่าครับพี่ที่แต่งเอาไว้
เนี่ยครับ พวกกันถังน้ำมันนะ
อืมกันถังน้ำมัน
กันลายถังน้ำมัน ปกติไม่ค่อยได้ขับนะ ก็เลยไม่ค่อยแต่งเท่าไหร่ครับ
อืม นี่คนไม่ค่อยได้ขับนะครับ แต่ว่ารถมีเยอะมาก คันนี้ซื้อมาในราคาเท่าไหร่ครับตอนนั้น
สามแสนสามหมื่นกว่าครับ
สามแสนสามหมื่นกว่า นี่
ก็นี่
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
แน่นเลยอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ
ให้ไก่ ไก่ไก่ไทย
มีมีแบบใครใครไก่โย
ครับ แล้วก็ รอชม
เดี๋ยวไปเรื่อง
คลิปต่อไปว่าเราจะทำอะไรกันนะครับ ขอบคุณครับ